ไปปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปารินยังอยู่ที่มินิมูราฟาร์ม ที่นี่มีกิจกรรมทำพิซซ่าปารินน้อยก็ลงมือทำพิซซ่าซะเลย พิซซ่าของปารินน้อยจะเป็นแบบไหนเอาใจช่วยด้วยนะครับ มาดูไส้พิซซ่ากันครับ มีซอส มีแฮม มีเห็ด มีชีส มาลงมือทำกันเลย พี่ๆเขาก็จะเอาแป้งมาโรยๆที่โต๊ะเคาน์เตอร์ทำพิซซ่าก่อนนะครับ ปารินก็ชอบแป้งมากเลยทุกคน และเขาก็จะมีแป้งมาให้ มาให้นวดนวด แป้งตัวนี้จะใช้ทำเป็นแป้งพิซซ่านะครับ เขาให้ปารินนวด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  นวดเป็นก้อนกลมๆก่อน เอามาช่วยกันช่วยกันฮึบฮึบฮึบ ในขั้นตอนการนวดแป้ง น้องๆก็จะได้ฝึกการใช้งานกล้ามเนื้อข้อมือและนิ้วมือนะครับ เพิ่งเอาไปวางไว้ปารินมันยังไม่เสร็จเลยค่ะ หนูรีบอ่ะพ่อ ดูท่าทางเหมือนจะไม่เสร็จ แม่ก็เลยมาช่วยปรินปั้นซะเลย พอปั้นไปสักหน่อย พี่ๆเขาก็บอกว่าออกแรงกดได้แล้วค่ะปรินเอาฮึบฮึบฮึบ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการรีดแป้งให้บาง ที่บ้านปรินก็จะฝึกซ้อมการรีดแป้งมาอยู่แล้วชอบเล่นไม้รีดแป้งเป็นที่สุดเลย คงไม่ยากนะปริน ฮึบฮึบฮึบลูกสู้สู้สู้อ้าวอ้าวเร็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 ว ดูท่าจะไม่เสร็จ แม่ก็เลยมาช่วยปรินซะเลย เอากลิ้งกลิ้งกลิ้งออกแรงหน่อยปรินใกล้จะเสร็จแล้วได้เอาใจช่วยปรินด้วยนะทุกคน เอาฮึบฮึบฮึบรวมพลังกันรวมพลังกันใกล้แล้วใกล้แล้วจะได้แผ่นบางๆแล้วปริน มาแม่หนูขอทำเองหน่อยจะเสร็จแล้วแม่ นั่นแหละนั่นแหละออกแรงอย่างนั้นเลยออกแรงอย่างนั้นเลยดีมากดีมากปริน ในที่สุดหลังจากทำนวดแป้งให้แป้งบางมานานก็สำเร็จแล้วทุกคน มาถึงขั้นตอนที่ปรินรอคอยนั่นก็คือการแต่งหน้าพิซซ่า พี่พนักงานเขาก็ทาซอสให้เป็นวงกลมปรินอย่าทาออกนอกวงกลมนี้นะลูกเอาใจช่วยปรินกันอ่าปรินเริ่มลงมือได้เลย ปาลินได้ลงมือทำชอบใจเป็นอย่างมากเลย นี่แน่นี่แน่ นี่ทำแบบนี้นะลูกเกลี่ยเกลี่ยมันออกข้างนอกแบบนี้แต่อย่าให้เลยวงกลมนะอ่ะปาลินทำเอง ในที่สุดก็ทาซอสสำเร็จแล้ว มาโรยหน้าพิซซ่ากัน อ่ะพิซซ่าก็จะมีเห็ดอ่ะใส่ให้มันรอบๆพิซซ่าไปเลยจะได้อร่อยอร่อย ใส่ใส่เห็ดเสร็จแล้วต่อไปก็จะใส่ แฮมใส่สับปะรด ปาลินจะใส่สับปะรดก่อนอ่าวางให้มันทั่วๆเลยปาลิน พอใส่สับปะรดเสร็จก็ใส่แฮมลงไปเลยทุกคน พิซซ่าของปาลินใกล้จะเสร็จแล้วอร่อยไหมนะ ใส่แฮมเรียบร้อยแล้วแล้วปาลินก็มาใส่ชีสโรยหน้าชีสลงไปบนพิซซ่าเลยปาลินโรยให้มันทั่วๆเลยนะลูกจะได้อร่อยอร่อย หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วพี่ๆเขาก็จะมาเอาพิซซ่าของปาลินไปอบในเตาฟืน มารอลุ้นกันนะทุกคนว่าจะอร่อยไหมหน้าตาจะเป็นยังไงนะ พิซซ่าของปาลินเสร็จแล้วมาลุ้นช่วยกันหน้าตาจะเป็นยังไงนะ
นี้ครับ โอเคครับป่ะถือถือ ถือไปกินที่โต๊ะกัน อารมณ์ก่อน อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
พิซซ่าของปาลินน่าอร่อยมากเลยทุกคนมีแบบกรอบๆด้วยนะ
ร้อนไหม โอ้จับแบบนี้ครับ
ใส่หลุดไปแล้วหนึ่ง
อ่ามาเลยค่ะ อร่อยไหมพิซซ่าเบอร์ลิน
อย่าพอดหน่อยนะ อันนั้นมันไหม้ลูก กรอบเหรอ
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับ ไปกินสับปะรด โอ้ ขออนุญาตกินพิซซ่าก่อนนะทุกคน อืม อืม ยัมมี่มากเลย
สำหรับคลิปนี้ปาลินก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจน
อืมกรอบเลยครับ นี่กรอบกว่าพ่ออีกนะ
จนจบคลิปนะครับ ปาลินขออนุญาตไปกินพิซซ่าแสนอร่อยของตัวเองก่อนครับ